สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นวยจะมาชวนติดกระดุมกางเกงนะคะ แบบง่ายๆเนาะ จะติดกระดุมนะคะด้วยจักรนะคะ จักรเย็บผ้านะคะ เนี่ยอันเนี้ยที่ติดมาแล้วเนาะ กระดุมตัวนี้นะคะ วางตรงจุดๆเดิมเนาะ ตรงที่มาร์กไว้นะคะ วางติดไว้อย่างนี้ จับไว้ แล้วก็ยกตีนผีค่ะ จักรจะไม่เปิดนะคะ จะไม่เสียบไฟเนาะ เพราะว่าจะใช้มือหมุนเอานะคะ วางไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตีนผีนะคะ จะไม่วางให้จ้ำเกินไป เราจะเอาหัวเข่าเนี่ยดันไว้ก่อน ให้เขาแบบหลวมๆก็พอตรงเนี้ย จะไม่แน่นนะ วางแล้วก็เล็งนะคะ เอาให้ตรงกับรูกระดุมนะคะ เอานิ้วจับกระดุมไว้ก่อน แล้วก็ผ้ากดไว้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้หมุนค่ะ จะหมุนใช้หมุนมือเอา เย็บแบบนี้ แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้าค่ะ แล้วก็ปักลงไป แล้วก็ เลื่อน กลับคืน เราจะใช้มือเนาะดันไปดันมานะคะ อยู่ที่ประมาณ 4-5 รอบนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย ตีนผีนะคะ เราจะทำค้างไว้ จะไม่แนบกับกระดุมเกินไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกระดุมมันจะแตกนะ ย้ำนะคะ จักรจะไม่เปิดนะคะ เราจะใช้มือของเราเนี่ยหมุน ดันไปดันมา เอาก่อนนะ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้นะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่ง เล็งเขาให้ตรงนะคะ ถ้า ไม่ตรงเราก็ยกแบบนี้ก่อน เพื่อที่จะเล็งรูมันก่อน พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วปักลงไปค่ะ แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้าค่ะ แล้วก็เลื่อนข้างหลัง ย้ำไปย้ำมานะคะ อยู่ประมาณ 4-5 รอบนะคะ เราก็จะได้กระดุมที่ สวย นี่ จะช่วยประหยัดเวลานะคะถ้า เนี่ย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ออก เห็นปะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการติดกระดุมนะคะ แบบง่ายๆนะคะ